คณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ หนูชื่อนางสาวเพียรวรรณเสถียรเขต เรียนร่วมอยู่ที่โรงเรียนนครขอนแก่น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่านำความรักความเมตตาและนำอาหารมามอบให้กับพวกหนูในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ หนูก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ชีวิตกิจการงานของท่าน และชีวิตครอบครัวของท่านสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญสมาชิกทุกคนร่วมใจกันร้องเพลงขอบคุณจากใจและพระคุณท่านไซค่ะ ไม่มีสิ่งใดจะมอบให้ท่านแทนคำหวานด้วยการขอบคุณ ท่านมอบความรักและความอบอุ่น ขอให้ผลบุญเกื้อหนุนนำพา ความสุขวันนี้ที่ท่านมอบให้ อิ่มเอมฤทัยสุขในอุรา ขอบคุณอาหารที่ท่านนำมา ด้วยความเมตตาพร้อมความห่วงใยจากใจของท่าน ถักทอเพียงร้อยเพลงรวมบรรเลงขับเพลงประสานจากใจของผู้พิการให้ท่านนั้นมีสุขีสุขเกษมเปรมฤดีให้ท่านมีวันนะผ่องใสสุขภาพพลังยาไหม หวังสิ่งใด ให้สมดังปอง หวังสิ่งใด ให้สมดังปอง